วันนี้มายืดผมด้วยครีมยืดชุด AB ของ SUPER V กันนะคะ อันดับแรกสระผมด้วยแชมพูเคราตินเพื่อปรับสภาพ แล้วทา แอล พี พี ลงที่ผมหมาด เพื่อเป็นการปกป้องแล้วก็กันช็อตสำหรับผมที่จะยืด โดยทาบริเวณส่วนที่แห้งเสียนะคะ ทาครีมยืดสูตร A โดยเว้นโคนไว้หนึ่งเซนติเมตรค่ะ หลังจากทิ้งเวลามาเช็คความยืดหยุ่นกัน โดยให้ได้หนวดตำลึงแบบนี้เลยนะคะ
We got kick.
ทา แอล พี พี อีกครั้งเพื่อเป็นการกันความร้อนก่อนการหนีบผม จากนั้นหนีบผมโดยใช้ความร้อนประมาณ สองร้อย องศาบริเวณช่วงผมแข็งแรง และส่วนผมแห้งเสียประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา พักผมให้คลายความร้อนแล้วก็ทากลบยืดตัว B ได้เลย ล้างผมให้สะอาดแล้วนวดด้วยมาร์คหรือทรีทเมนต์สูตรเข้มข้น จบงานสวยๆด้วย เอส พี วี Shine Serum เพื่อเพิ่มความเงาและบำรุงเส้นผม